ครับที่บ้านกกอกฝนตกครับที่บ้านกกอกนะครับ ฝนตกหนักนะครับที่บ้านกกอกโอ้ลุงหว่างก็ดีใจนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะ ไปดูข้าวนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไปดูน้ำนะครับ โอ้ดีมากเลยครับ ฝนตกมาให้แล้วนะครับ นี่ก็ตกแรงนะครับตกแรง สงสัยจะดีมากๆเลยนะครับ ดูนะครับดูน้ำนะครับ ดูน้ำนะครับถ้าลุงหว่างไม่เอาดินขึ้นมาตรงนี้นะครับ น้ำท่วมบ้านลุงหว่าง <laughs> โอ้นะครับน้ำไหลมากครับ โอ้ครับ น้ำก็ไหลนะครับ ทั้งฝนตกทั้งลมด้วยนะครับลมก็แรงนะครับ เออเข้าบ้านลุงหว่างหมดนะครับน้ำ เพราะว่าลมมันแรงนะครับลมแรง ดูน้ำนะครับดูนะครับ ฝนตกแล้ว ทีนี้ลุงหว่างก็ จะไปไต่กบไต่เขียดแล้วนะครับ รอให้ฝนหยุดก่อนนะครับถ้าฝนไม่หยุดลุงหว่างก็ไม่ได้ไปนะครับ <laughs> ลุงหว่างก็ไม่ได้ไปไต่กบไต่เขียดแล้วนะครับ เออ เดี๋ยวลุงหว่างก็ รอดูก่อนนะครับ ถ้ามันตกมากๆน้ำในนานะครับท่วมข้าวหมดแน่ๆเลยนะครับก็ไม่เป็นไรครับท่วมแค่หนึ่งวันสองวันข้าวลุงหว่างไม่ตายนะครับ ครับอันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทีนี้ต้นผักหวานลุงหว่างก็สวยแล้วนะครับยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยววันใหม่นะครับเดี๋ยวลุงหว่างก็จะถ่ายให้ดู แต่ว่ามันยังไม่โตนะครับ เพิ่งจะปลูกได้ไม่ถึงเดือนนะครับได้แค่สิบห้าวันสิบหกวันนะครับ เออยังไม่ถึงเดือนนะครับ ครับแล้วก็ลุงหว่างก็ให้ดูรอบๆไปก่อนนะครับ ดูฝนตกแล้วลุงหว่างดีใจมากครับ เออที่ฝนตกลงมาให้ เพราะว่าสมใจลุงหว่างครับลุงหว่างก็อยากจะให้ฝนตกอยู่ <laughs> คิดว่าฝนจะไม่ตกนะครับโอ้ทีนี้ ได้การแล้วนะครับได้แจ๋วแล้วนะครับได้การได้การครับ เอฟ ซี คงไม่รู้นะครับว่าได้การหมายความว่าอย่างไร <laughs> ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ